ทางท่านผอ.สนามบินนะคะว่าเราอยากที่จะให้มีการบริการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่พักก่อนนะคะที่พักที่ผู้ป่วยที่อยู่ข้างนอกนะคะถ้าเดินทางมาถึงที่สนามบินแล้วเนี่ยสามารถมาพักคอยเพื่อที่จะบินไปตามจุดต่างๆได้เพื่อที่จะทำการรักษานะคะตรงนี้ก็จะอำนวยความสะดวกให้ทางสนามบินมีอาหารมีน้ำดื่มให้นะคะโดยทางสายการบินก็มาช่วยกันหลายสายการบินทั้งนี้มาจากทางภาคเอกชนก่อนนะคะแล้วก็ที่เรา กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ก็คือในเรื่องของสาธารณสุขนะคะว่าคุณหมอน่าที่จะมีการเพิ่มเติมเข้ามาในพื้นที่ให้ระดมกันเข้ามานะคะเพื่อที่จะมาตั้งศูนย์เพื่อที่จะดูแลกลุ่มผู้เปราะบางได้ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่ ต้องการยาก่อนนะคะซึ่งทางท่านทวีเองตอนนี้ก็ได้ประสานในส่วนของเตียงพักจากทางหน่วยทหารนะคะให้เข้ามาเสริมอยู่ในพื้นที่ทาง สนามบินหาดใหญ่นี้ให้ทุกคนที่เข้ามาพักนั้นสามารถที่จะเตรียมพร้อมก่อนที่จะบินออกไปรักษาที่โรงพยาบาลต่างๆได้ค่ะก็เชิญท่านทวีค่ะ
ก็เรียนทางพี่น้อง ที่ห่วงใยผู้ประสบภัยที่ หาดใหญ่และที่ภาคใต้นะฮะปีนี้ก็รู้สึกภัยอุทกภัยถือว่ายิ่งใหญ่มาก ขณะนี้ก็ สนามบินก็กลายเป็น ที่พักของผู้ประสบภัยก็เนื่องจากว่าวันนี้จะมีเครื่องบิน เรายังเดินทางได้อยู่ไปได้กรุงเทพไปในจังหวัดต่างๆของหาดใหญ่เนี่ยแต่พอบินมาถึงหาดใหญ่แล้วไม่สามารถ เดินทางออกจากสนามบินได้ แล้วก็ผู้ที่มาถึงสนามบินหาดใหญ่ก็ ไม่สามารถเข้ามาได้ดังนั้นวันหนึ่งประมาณ40เที่ยวนะฮะคนก็พันกว่าคนเนี่ยก็กลายเป็นผู้ที่ต้องมาพักที่นี่ ถ้า หลายคนก็อยู่กัน5วันอยู่กันหลายๆวันแล้วก็ในจำนวนนี้อย่างที่ ท่านรัฐมนตรีธีรรัตน์พูดก็มี ผู้สูงอายุผู้ป่วยแล้วก็ในส่วนหนึ่งของสนามบินก็มีหมอมาช่วยแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าจำนวนคนจำนวนมากและอาหารการกินก็ต้องมาจากกรุงเทพอันนี้ก็อยากจะ สื่อสารว่าวันนี้ถ้าการเดินทางมาอยากให้ดูเส้นทางเพราะขณะพวกเราเนี่ยมีการเตรียมที่อยากจะเป็นคล้ายๆเป็นจิตอาสาอยากจะเข้าไปดูแลชาวบ้านเนี่ย รถ ที่เราเตรียมไว้รถขนาดใหญ่วันนี้น้ำท่วมมากก็มาไม่ได้กำลังรออยู่แล้วก็ที่เราได้รับทราบได้รับรายงานคือวันนี้ระบบการสื่อสารก็เหมือนจะล่มนะฮะ คือคน เราทราบว่ามีคนที่อยู่กับบ้าน อยู่กับบ้านเรือนเนี่ย ไม่สามารถติดต่อได้แล้วก็ความต้องการเร่งด่วนวันนี้คือต้องการที่จะ ช่วยเรื่องอาหารเข้าไปในบ้านต่างๆกับ เร่งด่วนอีกอันคือเอาคนป่วยซึ่งถ้าเราติดต่อจากกรุงเทพติดต่อได้แต่ว่าถ้าคนที่นี่ เราบอกประสานให้ติดต่อเพื่อไปช่วยเขาติดต่อกันไม่ได้เนี่ยบางแห่งเนี่ยทราบว่ารายงานเป็นญาติของนายตำรวจระดับนายพลเนี่ยอายุ90 ปี แต่คนก็เข้าไปช่วยไม่ได้อันนี้ก็คือปัญหา ทุกคนก็ทราบว่านาทีนี้ก็คือการอยู่รอดเป็นชีวิตของทุกคนมีความสำคัญแล้วก็ทางการท่าของ สนามบินหาดใหญ่ ทางผอ.และผู้เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้ทำอย่างเต็มที่นะเราจะเห็นว่าที่นอนอยู่นี่ก็เป็นพันคนแล้วก็ดูเรื่องอาหารดูเรื่องที่พัก เป็นจนกระทั่งขยายเอาไปอยู่อีกที่หนึ่งอันนี้คือภาพที่เราเห็นแล้วก็หวังว่า เราวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งถ้าถามชาวบ้านเนี่ยก็ที่ประสบภัยก็อยากจะให้ มีฝูงโดรน ที่เอาอาหารไปให้กินก่อนนะแล้วก็อีกอันหนึ่งอยากได้ กลุ่มเจ็ตสกีเข้าไปช่วยคนออกมาแต่ว่าการ จะช่วยเหลือในระบบอื่นๆแม้แต่ทางราชการทำแต่ว่า ความรวดเร็ว วันนี้ถ้าขณะนี้คือคน หลายวันแล้วก็สภาพที่เป็นห่วงคือเป็นห่วงสุขภาพของคนที่ประสบภัยอยู่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะให้เห็นบรรยากาศนะครับ ซึ่ง สถานที่แห่งนี้ก็ต้อง แม้จะมีพยาบาลดูแลแล้วก็แต่บางอย่างก็อาจจะต้องขยายทางผอ.การท่าขยายที่เป็นห้องแอร์ห้องทำงานก็เป็นห้องดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุที่กลุ่มเปราะบางแล้วบางคนอาจจะต้องฟอกไต ตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็นี่คือบรรยากาศนะครับ
แล้วก็สำหรับผู้ที่ประสานส่งความ ขอความช่วยเหลือเข้ามาแล้วนะคะทั้งในส่วนของทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็ในส่วนที่ได้แจ้งเข้ามาโดยตรงในส่วนของทีมทำงานที่อยู่ในพื้นที่ในขณะนี้เราได้ประสานทางทีมกู้ภัยนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของทางพรรคเพื่อไทยที่เราได้เอาเครื่องไม้เครื่องมือนะคะเรือที่เราได้ขนมาในวันนี้ก็อยู่ในพื้นที่ประจำอยู่แล้วนะคะแล้วก็โรงครัวที่จะประกอบอาหารนะคะเราได้ตั้งศูนย์ที่จะประกอบอาหารขึ้นแล้วก็จะไปแจกจ่ายกับพี่น้องประชาชนต่อไปก็ต้องนำเรียนว่าในขณะนี้ทุกภาคส่วนนะคะที่สามารถลงมาช่วยเหลือได้ก็หาดใหญ่ยังต้องการความช่วยเหลืออีกมากนะคะแล้วก็ ยังมีผู้ที่ยังค้นหาไม่พบนะคะประสบติดอยู่ในบ้านถ้าหากว่ามีจุดไหนที่สามารถสื่อสารออกมาได้ก็ขอให้ส่งข้อความมาหานะคะตามช่องทางที่เราได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ก็คือทางศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยในแต่ละพื้นที่ด้วยค่ะขอบคุณทุกคนค่ะทางท่านคุณหมอศรียดาทางพี่ผู้แถลงจะกล่าวอะไรเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรครับชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เอาแก้ว
ตอนนี้นะครับถ้าเป็นไปได้เลยอยากสื่อสารไปยังพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับ ว่า ภาวะในตัวเมืองหาดใหญ่วิกฤตถึงขณะนี้ฝนยังตกมาต่อเนื่อง น้ำยังไม่มีท่าทีที่จะลดลงนะครับ ผู้คนยังติดอยู่ในบ้านเยอะ แล้วน้ำไหลเชี่ยว เรือหางยาวที่มาช่วยในพื้นที่ก็มีปัญหาว่าเจอกระแสน้ำเชี่ยวซึ่งบางช่วงอันตรายมากนะครับ อาจจะพลิกคว่ำได้ง่ายนะครับ วันนี้คนไทยที่มีเรือว่างๆนะครับ เรือเจ็ตสกีอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าสามารถเป็นจิตอาสาส่งมาช่วยที่หาดใหญ่ได้ก็จะดี เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้เรือจำนวนมาก วันนี้ที่ผู้ประสบภัยส่งข้อมูลว่าญาติติดอยู่ในบ้าน บริเวณหมู่บ้านหลังโน้นหมู่บ้านหลังนี้ ปรากฏว่าบ้านจมน้ำหมดนะครับ ไม่สามารถดูบ้านเลขที่ได้เลยนะครับ แล้วโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้ เพราะว่าที่นี่ไฟฟ้าไม่มีใช้ท่านผู้ประสบภัยที่อยู่ตามบ้านเนี่ย เวลาติดในบ้านเนี่ย คนที่ไปค้นหาเนี่ยไม่สามารถติดต่อได้ ไม่สามารถมองบ้านเลขที่ได้ทำให้การค้นหายากมาก ตอนนี้ต้องช่วยกัน ดำเนินการค้นหาเป็นโซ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 นไปนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะฮะเพราะฉะนั้น ในพื้นที่หาดใหญ่จำเป็นต้องใช้เรือจำนวนมาก เพราะฉะนั้นจังหวัดใกล้เคียงใครที่มีเรือที่สามารถมาช่วยได้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวหาดใหญ่อย่างยิ่งครับ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ ที่สามารถช่วยได้นะครับ มาช่วยชาวหาดใหญ่ด้วยกัน เพื่อเซฟชาวหาดใหญ่ให้ปลอดภัยมากที่สุดครับ
ค่ะก็ขออนุญาตนะคะจะขอเรียกร้องให้รัฐบาลนะคะ เพิ่มเติมในเรื่องของการที่จะขน คือตอนนี้สนามบิน
ไม่ได้
หาดใหญ่เนี่ยกลายเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ปลอดภัย ถ้าดูจากสถานการณ์น้ำแบบปัจจุบันนะคะ แล้วยังสื่อสามารถคมนาคมไปยังจังหวัดภูเก็ต ไปที่สุวรรณภูมิดอนเมืองได้ ซึ่งเราสามารถที่จะขนคนนะคะ อย่างเช่นคุณหมอหรือขนของนะคะ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกหรืออาหารการกินเนี่ยมาที่พื้นที่หาดใหญ่ได้ หรือขนคนเจ็บไปรักษาในตามจังหวัดต่างๆ ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียกร้องรัฐบาลที่มาสแกนดูแล้วก็เพิ่มกำลังนะคะกำลังคนแล้วก็เพิ่มงบประมาณค่ะ
เรื่องของปัญหาสุขภาพจิตด้วยในขณะนี้นะคะพี่น้องประชาชนมีความเครียดมากค่ะถ้าหากทางสาธารณสุขจะระดมนะคะผู้ที่ สร้างความค่ะผู้ที่สามารถให้คำปรึกษานะคะให้กับผู้ที่ประสบภัยในขณะนี้เราเตรียมการไว้ก่อนแล้วก็ลงมาเพื่อที่จะทำงานให้อย่างเป็นระบบนะคะวันนี้เรายังไม่เห็นการทำงานที่เป็นระบบของทางรัฐบาลใดๆรวมถึงผู้ที่รอความช่วยเหลืออยู่วันนี้นะคะแม้แต่จุดที่อพยพไปเองก็ยังไม่ได้รับการดูแลนะคะในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเตียงเครื่องนุ่งห่มต่างๆยังขาดแคลนอย่างเช่นเมื่อสักครู่แม้แต่ที่นี่จะเตรียมพื้นที่ไว้ให้นะคะแต่ว่าผ้าห่มก็ยังขาดแคลนนะคะแล้วดิฉันเองก็
จิตแพทย์ รู้อย่าง
เรียกว่าผิดหวังนะคะเป็นอย่างมากกับการบริหารจัดการของรัฐบาลในครั้งนี้ก็ขอให้เมื่อคุณตื่นแล้วก็ขอให้รีบมาทำงานโดยเร็วค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ
<laughs>